จอยแท้ คุณภาพดี ราคาถูก ส่งเร็วทันใจ ของแท้ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม ต้องที่นี่เลยฉลามช็อป ลิงก์ใต้คลิปครับผม ลุย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FIFA WaTaFak นะครับวันนี้เนี่ยก็มารีวิวแผนนะครับผม Manager นะฮะจัดไปครับผมนี่โอ้โห โคตรแจ่มนะฮะผมนี่ไม่เคยเล่น Manager เลยนะ อันนี้ใช่ปะ Manager Ranking เฮ้ยไม่ดิ นี่ ดาวทอง A Manager นะครับผมโอ้โหสวยงามถามว่าแผนนี้มันจะเทพสุดยอดไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่น Manager นะครับไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับคือเล่นบ้างแหละเวลาแบบมี quest มีอะไรแบบเนี้ยทำประตูใน Friendly Manager Mode อะไรเงี้ย3ลูกอะไรเงี้ยบางทีเล่นไป 4-5 นัดแม่งยังไม่ถึง3ลูกเลยอะไรเงี้ยฮะจัดไปฮะไปดูแผนกันเลยครับผมแผนนี้เลยนะครับ โอ้โหหน้าตาไม่มีกองหน้านะแผนนี้ไม่มีกองหน้านะครับผมมีกองหลัง6ตัวนะครับคือมีแบ็ก4ตัวลูกศรก็ตามนี้นะฮะ อันนี้ลูกศรเกมรับนะครับผม เนี่ย แบบนี้เลยนะต่อไปก็แท็กติกนะครับผมแท็กติกก็ใช้1กับ2นะฮะแท็กติก1นี่ประมาณนี้นะคือผมก็เห็นแท็กติก Manager มาพอสมควรแหละก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละฮะ แล้วก็อันนี้นะครับผมอีกอันหนึ่งนะครับที่เขาใช้นะฮะอันนี้ก็จะช้าไปเลยนะเดี๋ยวไปลองเล่นกันสักเกม2เกมนะครับว่ามันจะเล่นประมาณไหนนะครับสำหรับแท็กติกกับแผน Manager อันนี้นะฮะ จัดไปครับผมลุยเลยฮะนี่เจอดาวทองซีนะครับอันนี้กำลังจะหนีตกชั้นนะครับ เราจะส่งเขาลงได้หรือไม่นะฮะ มันลุยกันเลยครับผม นี่ลามอสนี่เล่นตำแหน่งไหนมาเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่บุสเกตดิมันลามอสอะไรล่ะไม่โคตรจะมั่วนะครับเราเอาโมดิลงไหมไม่รู้จะดีหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Manager นี่มันควรจะยังไงอะไรบ้างฮะอีกฝ่ายก็ Legend ผสม XI นะครับแผนประมาณนี้นะงงไปดิคุณมีกองหน้าเพื่อน <laughs> นี่ครับดิโก้โกดินกัปตันทีมของเราเนี่ยครับโอ้โหเป็นมิตรเหลือเกินนะฮะจับมือแม่งทุกคนนะครับ นี่ทีมเราฮะ จัดไปครับผมหลุยส์ซัวเรสครับผมฟองลิเบลลี่นะฮะแล้วก็เวสลีย์ชไนเดอร์นะครับผม เวสลีย์ชไนเดอร์นี่จะมาลงมายิงไกลหรือเปล่านะฮะอีกฝ่ายหนึ่งนี่เป็น Legend นะฮะ ผสมกับ XI นะครับผมนี่โอ้โห อันนี้เริ่มเกมแล้วนะครับผม นี่เกมรับของเราก็ยืนกันแน่นหนานะครับผมเพราะว่ามีกองหลังกันถึง6ตัวเลยทีเดียวนะฮะ จังหวะนี้ ยังไงครับ เข้าสกัดนี่โมงเคลียร์ออกมาได้ครับบอลยังอยู่ที่วีดาวนะครับนี่โอ้โหเวสลีย์ชไนเดอร์ ทำการตัดบอลโคตรเทพนะครับจังหวะนี้ครับหลุยส์โซเลสนะฮะครองบอลอยู่นะครับผมนี่จะบุกขึ้นไปยังไงครับผมก็รอดูอยู่นะฮะกองหน้าไม่มีเนี่ย โอ้โหหลุยส์โซเลสเสียบอลออกข้างไปครับ กองหน้าไม่มีครับผมว่ามัน ควรจะบุกยากหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็มาดูกันนิดนึงฮะเมื่อกี้เหมือนจะขึ้นบอลก็ขึ้นไม่ค่อยจะได้เพราะว่ากองหน้าไม่มีให้พักบอลเลยสักตัวหนึ่งนะครับผม ก็มาดูกันก่อนนะครับเมื่อกี้เราขึ้นทางโอ้โหโดนไปก่อนนะฮะ อังเดรเชฟเชนโก้ ไม่ชิบหายแล้วไง จังหวะนี้ โดนนำไปก่อนเลยครับโดยอังเดรเชฟเชนโก้ฮะ กาก้าผมจ่ายบอลมาครับผมแล้วก็เปิดมาโอ้โหเซฟนะฮะโดยนอยเออร์ครับ เซฟไม่ขาดนะครับเชฟเชนโก้ก็ซ้ำเข้าไปครับ นะฮะผมก็ยังดูอยู่นะว่ามันจะขึ้นเกมกันยังไงครับผมเนี่ย มันไม่มีกองหน้านะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าสิ ดูดิฝ่ายกองหน้า3ตัวนะฮะ แต่ก็ต้องดูไปก่อนนะครับคือเล่นมาขึ้นมาถึงแบบ เอทองได้นี่แผนไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ ตอนนี้อีกฝ่ายยังครองบอลอยู่ครับ นี่ชิปบอลมาได้นะฮะจังหวะนี้เนี่ยฮะ กองหน้าไม่มีนะ เฮ้ยแทงลิเบอรี่หลุด เป็นเน้นแทงหรือเปล่าสำหรับแผนนี้ นี่ แทงมาหลุดเลยครับจังหวะเมื่อกี้ นี่ต่อบอลมาได้ครับ ส่งคืนมาลิเบอรี่ฮะ จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ส่งมาครับ ทำชิงอยู่ฮะ ยิงเข้าไป โอเคหมดครึ่งแรกครับผมนี่จังหวะนี้ครับขึ้นมาแล้วฮะ โอ้โหโมดิชยิงไกลเลยเหรอ บางทีมันก็ไกลไปนะ จังหวะนี้ทำชิ่งอยู่ครับชิ่งไปชิ่งมา ไม่ชิ่งอะไรมากมาย นี่แทงมาแล้วฮะ จังหวะนี้ โอเคฟิลลามเฮ้ยหลุดมาโอ้โหจ่ายเข้ามา ไม่ถึงเวสลีย์เชเดอร์ครับจังหวะเมื่อกี้น่าเสียดายครับ ตอนนี้ลุยส์โซเลส จ่ายเข้ามาครับให้เชเดอร์นี่โอ้โหเดี๋ยวนี้เอาเวสพี่เข้ามายิงเข้าไปเรียบร้อย เขาแจมนี่ดาวนี้เอาเวสฮะ เฮ้ยมันก็โอเคอยู่นะเกมลุกนะครับผม ไม่ใช้ได้นะเฮ้ยนี่ยิงเข้าไปฮะ โอ้โหบอลมาจากลุยส์โซเลสครับส่งมาให้ชไนเดอร์ตัวพักบอลนะครับแล้วก็ส่งต่อมาให้ดานิเอลเวสนะครับผม พลิกบอลเข้ามายิงนี่ไงเฮ้ยมึงจะลิ้นพันทำไมวะเนี่ย ก็ไม่เข้าใจนะครับ <laughs> โอเคจังหวะนี้ฮะ นี่ส่งต่อให้ลิเบอรี่ครับผมจังหวะนี้ยังไง ยังได้อยู่ครับเปิดมาให้ชไนเดอร์นี่ คือเหมือนกับว่าใช้วิงแบ็กเนี่ยเติมเข้ามานะครับทำเกมนะครับโดยให้ชไนเดอร์เป็นตัวพักบอลนะฮะ สำหรับแผนนี้นะครับผม เฮ้ยมันก็โอเคอยู่นะใช้ได้นะครับโมดิตนี่มันก็ยิงทุกลูกเลยนะยิงไกล จังหวะนี้ฮะโมดิตจ่ายมา เวสลีย์ชไนเดอร์ครับ หาบอลขึ้นมานี่แทงให้ดานิเอลเวสดานิเอลเวสไม่เปิดครับยังยึกยักลีลาอยู่มีความพิ้วฮะยังไงม้วนมาทีนึงส่งให้โมดิตนี่โมดิตแทงมาครับผมนี่เปิดมาลูกนี้เกือบได้ไปดีโอ้โห นี่หลุยส์โซเลสฮะโคตรสวย นี่โมดิตกับต้องเซฟออกไปครับผมค่อยๆพาบอลขึ้นมาพาบอลนะฮะ จะลั่นลิ้นทำไมวะเนี่ยนี่ยิงไกลโดยฟองลิเบอรี่ครับ เฮ้ยครึ่งหลังมันนี่เกมดีขึ้นนะไม่ได้แก้ไขแท็กติกอะไรเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมก็นั่งดูมาเล่นอยู่นี่แหละ นะฮะรู้สึกว่ารูปเกมจะดีขึ้นเยอะมากนะฮะนี่โอ้โหหมดเวลา90นาทีนะครับอีกฝ่ายเขียนแล้วเริ่มเล่นนะครับผมไม่รู้เขาเปลี่ยนแท็กติกไปอะไรกันบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้แม่งก็ยังแท็กติกเดิมเนี่ยขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ คนขี้เกียจมันก็อย่างนี้แหละ <laughs> มันกูเกี่ยวอะไรวะเนี่ย มาฮะในวันนี้แทงมาให้วิสลีย์ชไนเดอร์นะครับตัวพักบอลโดนจิ้มบอลนิดนึงยังได้อยู่ครับวิสลีย์ชไนเดอร์ลูกนี้พาบอลขึ้นมายังไงพาบอลขึ้นมาจะเปิดไม่ได้ นิดเดียวนี่ยังเก็บบอลได้ด้วยบอดิตบอดิตส่งมาแล้วก็ยิงโอเคหมดเวลาอีกแล้วนะครับโอกาสยิงเข้ากรอบเรา3ทีนะครับอีกฝ่ายยิงเข้ากรอบ2ทีเองนะโอกาสเยอะกว่าได้ไงนะฮะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขนาดแบบว่าไม่มีกองหน้าเลยนะครับมีแต่กองกลางกองหลังนะฮะ แต่ว่าแผน manager นะครับอย่าไปซีเรียสนะครับเรื่องกองหน้ากองหลังนะฮะ ให้มันเล่นแล้วแม่งชนะก็พอนะครับกองอะไรก็เล่นเล่นไปเถอะฮะ เขาไม่บ่นหรอกครับเพราะว่าไม่ได้เล่นเองนะฮะให้คอมเล่นนะครับ หลัง9หลัง10แม่งก็ยัดไปนะฮะ <laughs> คงจะไม่ได้ยิงอ่ะหลัง9หลัง10นะฮะ น่าจะรับทั้งเกมแล้วก็โดนยิงเองอะผมว่านะ จังหวะนี้ฮะโดนสวนมาแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้ บุกเพลินๆโดนสวน ยังไม่ได้ยิงเลยโดนตัดบอลก่อนเฮ้ยเชฟชินโก้เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นนะ ตัดบอลหน่อย ยิง ลูกนี้ออกหลังไปครับ ยิงซะแบบ โคตรเต็มข้อเลยฮะ เฮ้ยรีบๆบุกขออีกสักลูกดิ ไม่อยากยิงจุดโทษเนี่ย จังหวะนี้ฮะยัง ต่อบอลอยู่ครับโอ้โหหมดเวลาเลยฮะ120นาทีครับผม โอกาสยิงเข้ากรอบเราเยอะกว่านะตอนนี้ก็มาวัดกันที่จุดโทษนะฮะ โอ้โห นอยเออร์ LP ครับ อุ้ยโอ้โหนี่ไงคาร์ลอสไปดิยิงชนเสา นี่เชฟเชนโก้ยิงสามเหลี่ยมอีกแล้วอยากยิงสามเหลี่ยมแบบนี้ได้บ้างอ่ะแบบกดยิงเองครับ โอ้โหเอาป่ะจังหวะนี้ครับกาก้าครับถือบอลมาวางฮะ ยิงไม่เข้านี่บอกเลยว่าแพ้เลยนะครับ ริคาโดกาก้า ยิงเข้าไปโคตรแรงพุ่งไม่ทันลูกสุดท้ายครับดาวเนียลเวสความกดดันตกมาอยู่ที่ดาวเนียลเวสฮะ รอยสักเพียบฮะ จังหวะนี้ ยังไงยิงเข้าไปเรียบร้อยครับผมก็ครองบอลเยอะกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับโอกาสยิงเยอะกว่านะ ก็ชนะจุดโทษไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองเอาแผนนี้ไปเล่น 1-1 ดูสักเกมดูนะครับว่าเป็นยังไงครับผมรู้สึกว่า อาจจะดีก็ได้นะเว้ยผมดูแล้วเกมบุกก็ มีไอเดียในการเล่นนะครับ ก็ค่อยๆเล่นขึ้นไปใช่ปะ ก็ลองดูครับ 1-1 สักเกมนะ ranking ฮะเดี๋ยวไปปรับจอยปรับอะไรกันนะฝ่ายนี่เล่นเป็น 4-4-2 นะฮะ ไม่ใช่ 4-4-2 เด้ 4-2-4 โอเคจัดไปครับ เฟอร์โรตอเลส นี่โดนชไนเดอร์ฮะแย่งบอลมาได้ นี่ ของลิเบลี่นี่งงไหมดิ จ่ายมาครับวิบลาม จ่ายมา โอเค ดาวิดวิยาหลุดมาแบบนี้ ยิงติดไป เฮ้ยคาเรเบลเปิดมาแบบนี้ นี่จ่ายมาครับเซนเดอร์ มันต้องให้แบบตัวนี้พาขึ้นไปนะครับ ไอตัว3ตัวนี้ครับต้องค่อยๆขึ้นฮะเพราะว่ามันต้องรอเพื่อนอ่ะเฮ้ย หลุดแล้วนี่คาดิกวิ่งสอดแทรกไปดีโอ้โห ยิงเลยเสาสองไปดีโอ้ยยิงทีแรกนี่เข้าไปเลยฮะท่านผู้ชมโอ้โหคาลิกวิ่งทำช่องโคตรแจ่มเกมแรกนะฮะของวันเลยนะครับ มือไม่โคตรแข็ง เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตอเลสหลุดมาแบบนี้ โอ้โหเรียบร้อยไป โดนทำชิ่งฮะเมื่อกี้ที่พลาดนะ โดนเคสโปหักหลอกไปได้นะครับ โอเคจ่ายมาฮะเฮ้ยหลุดหรือเปล่าชไนเดอร์จังหวะนี้ยิงเข้าไปไม่เข้าได้ไงโอเคไปให้คาริกฮะ จ่ายมาชไนเดอร์ หัวมันทีมันงง มันงง นิดเดียวอุ้ยหลอกล่อจังหวะเมื่อกี้ เฮ้ยหลุดเปล่าหลุดฮะลิเบอรี่ จังหวะนี้ อุ้ยเฮ้ยยังได้อยู่ เฮ้ย นิดเดียว มาแล้ว ดาวิดบีย่า อย่าเพิ่งหมดเวลาอาจารย์ เอางง ดาวิดบีย่ายิงนิดเดียวแม่งเซฟได้ไง โอ้ยิงนาทีสุดท้ายโอเคคาริกทำมาได้ โยกมาติดคาร์บอโลอีก เฮ้ยยังได้อยู่ นี่ นี่ นี่ยิงเข้าไปเรียบร้อยดาวิดบีย่า โอ้โหเอาเรื่องว่ะ ความผิว บวก5ไปดิ ยิงนาทีสุดท้ายฮะจังหวะนี้ไม่ต้องต่อเวลากันเลยทีเดียว <laughs> มาดิ ตอเลสฮะตอเลสจะพาบอลมาเองนี่โดนดิกองหลังเพียบอ่ะ โอเค จบเกมไปฮะชนะไป 2-1 นะครับผมโอ้โหเรายิงเข้ากรอบไป5ทีเลยเขายิงเข้ากรอบไปทีเดียวเองนะก็โอกาสยิงเยอะอยู่นะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ bye ครับ